สวัสดีค่ะทุกคน เย็นนี้กูรูก็จะมาอัปเดต ผักกาดเขียวปลีที่กูรูปลูกไว้แล้วก็ตัดเมื่อเช้านี้นะคะ ตัดแล้วเราก็เอามาตากแดดเนาะ ตากแดดมันเหี่ยวแล้ว เราก็มาผ่าเนาะ ผ่าแล้วเราก็จะเอาไปดองนะคะพี่น้องจ๋า กูรูก็ทำตลอดทั้งปีเนาะ ผักดองนะคะพี่น้อง ผักกาดดองเนี่ย ผักเขียวปลี ซองละ 10 บาทเอามาปลูก มันก็มีหัวใหญ่อยู่นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ หัวมันก็ใหญ่ๆ สวยๆ หัวที่มันใหญ่มากๆ มันก็จะแน่น มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าเราผ่ามันเนี่ย อันนี้ที่แมงเจาะมันนะคะพี่น้องจ๋า ที่แมงเจาะมันกูรูก็จะทำแบบนี้นะ ตัดไอ้ที่แมงกินออกหมดเลย แล้วเดี๋ยวเราก็ไปล้างทำความสะอาด ก็ดองได้นะคะ มันก็ไม่เสียนะคะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ วันนี้กูรูกะว่าจะดองสองถังเนาะ ถังดำใหญ่ๆ เลยนะคะพี่น้อง อันนี้เรายังไม่ได้ผ่านะคะพี่น้องจ๋า สวยงามหัวใหญ่ หัวข้างในก็ใหญ่นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ หัวข้างในก็ใหญ่นะคะ กอใหญ่ๆ ผักกอใหญ่ กาบขาวกาบใหญ่อย่างนี้ หัวสวยอย่างนี้ ดองแล้วมันจะหอมกรอบแล้วก็เปรี้ยวนะคะพี่น้องจ๋า กอใหญ่ๆ เลย อันนี้เราก็ผ่าไว้อย่างนี้เนาะ เดี๋ยวก็จะไปทำความสะอาดนะคะพี่น้อง ทำความสะอาดแล้ว ก็จะได้เอาดองเลยเนาะพี่น้องจ๋า อันนี้เป็นแผลนะคะพี่น้อง เราต้องเอาแผล เราต้องตัดออกนะคะพี่น้องจ๋า มีแต่ต้นใหญ่ๆ หัวใหญ่ๆ สวยนะคะ นี่ค่ะทุกคน วันนี้กูรูว่าจะดองสองถังใหญ่เนาะ แต่มันจะเยอะไปหรือว่ามันจะน้อยไปก็ไม่รู้นะคะพี่น้อง กูรูก็ตัดพอแค่นี้เนาะ อันนี้เรายังไม่ได้ผ่านะคะ ตากให้มันเหี่ยวก่อน แล้วก็เอามาผ่า ผ่าแล้วก็ไปทำความสะอาดนะคะพี่น้องจ๋า เราตัดมาจากในสวนตรงนู้นนะคะพี่น้อง นั่นนะคะพี่น้องจ๋า ผักปลูกในสวนบ้าน ซองละ 10 บาท มันก็สวยงามนะคะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ ครูจะผ่าผักให้เสร็จ แล้วเดี๋ยวก็จะไปล้างทำความสะอาด แล้วก็เราก็จะดองแล้วนะคะพี่น้อง มีแต่ใจทั้งนั้นเลยนะคะพี่น้องจ๋า หัวใหญ่ๆ ใจใหญ่ๆ นะคะพี่น้อง สวยงาม กาบขาวกาบใหญ่ ดองก็หอมเปรี้ยวกรอบอร่อยนะคะ เอาต้มจืดผักกาดดองก็อร่อย เอาผัดใส่หมูใส่ไข่ก็อร่อย เอาทำอะไรกินก็อร่อยเนาะ กินกับน้ำพริกก็อร่อยนะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะ